ข้าถูกไหม ไม่เลย ไม่มี เอาไปเลย นี่คุยใกล้หลบเพื่อน แต่ข้อร้อยเดียวเลย
พัดขนมนี่จี้ของแม่นี่มันอีแต่งแม่แล้วนี่
นำไปทิ้งใช่ไหมครับได้ครับได้ครับ
เขาไม่ใช่คนร้ายเขาเป็นผู้ป่วย
คนนี้มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงค่ะ เคสนี้หมอสุเมธรับเคสนะคะ
พระแสง2ว2เป็นเหตุผู้ป่วยอาละวาดในพื้นที่หมู่2ตำบลอีปันถูกต้องนะคะ
ในส่วนของการเตรียมระงับเหตุครับผู้ป่วยที่มีการใช้ความรุนแรงผู้ป่วยจิตเวชหรือยาเสพติดนะครับตอนนี้ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเราจะมีการจัดการการแพทย์ฉุกเฉินหากเกิดเหตุนะครับนอกจากนี้นะครับการประสานงานกับเครือข่ายชุมชนเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าการแพทย์ฉุกเฉินในลักษณะนี้เป็นการแพทย์ฉุกเฉินที่คนเหล่านั้นอาจจะก่อเหตุความรุนแรงได้ดังนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับกระบวนการที่สำคัญที่สุดเราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางปกครองทางเครือข่ายชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางกู้ภัยกู้ชีพทั้งหมดนะครับที่มาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในการที่จะดูแลผู้ป่วยเหล่านี้
ก็มาระงับเหตุนะครับกรณีมีเหตุทุกกรณีเมื่อได้รับโทรแจ้งจากศูนย์191หรือว่าจากประชาชนตำรวจก็จะแจ้งร้อยเวรป้องกันปราบปรามสายตรวจจักรยานยนต์สายตรวจรถยนต์จราจรให้เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ถ้าว่าในเขตเทศบาลระเบียบปฏิบัตินั้น5นาทีนอกเขตเทศบาลนั้น15นาที ก็ เมื่อได้รับแจ้งนะครับจากศูนย์วิทยุ ก็จะโทรประสานนะครับเบื้องต้นนะครับระเบียบปฏิบัติก็คือกำนันผู้ใหญ่กู้ภัยโรงพยาบาลนะครับนี่คือเป็นส่วนราชการที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันตลอดมาครับ
หลังจากที่เรารับตัวผู้ป่วยมาแล้วนะคะ เราจะแบ่งการประเมินผู้ป่วยเป็น2ส่วนนะคะ1จะเป็นการประเมินทางกาย อันที่2คือการประเมินทางจิตร่วมกับการใช้สารเสพติดนะคะ
เคสออก EMS จิตเวชฉุกเฉินนะคะ ผู้ป่วยชายอายุ 20 ปีมีอาการก้าวร้าวคลุ้มคลั่งถือมีดขู่จะทำร้ายมารดานะคะ ผู้ป่วยมีประวัติใช้สารเสพติดวันละ 2-3 เม็ดประมาณ 2 ปี ยังไม่เคยรับการรักษาที่ไหน
คนไข้หมอขอตรวจร่างกายนิดนึงนะคะ
ในการประเมินทางกายนะคะ เราจะเปิดตั้งแต่การตรวจร่างกายทั่วไป เช่น การดูบาดแผล ซึ่งเวลาเราให้การช่วยเหลืออาจจะมีการเปิดแผลบาดแผลเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะคะ ส่วนการประเมินทางจิตนะคะ เราก็จะมีการประเมินโดยใช้แบบคัดกรองโรคจิตนะคะ ซึ่งเราจะใช้วิธีการซักประวัติ แล้วก็สัมภาษณ์ตัวผู้ป่วยหรือว่าญาติ และก็ผู้ญาติด้วยกันเองด้วยอะค่ะ
คุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้ามีอาการยังไงมาคะ
มีอาการคลุ้มคลั่งเหรอน้อง
เป็นมากี่วันแล้วคะ
เป็นมาหลายวันแล้ว
มีประวัติใช้สารเสพติดอะไรมาก่อนหน้าไหมคะ
น่าจะ
ทำร้ายใครบ้างคะ
ทำร้ายแม่ ขอตังค์แล้วก็ไม่ให้
เคยรักษาอาการทางจิตมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่เคยรักษา
เดี๋ยวตอนนี้หมอเจาะเลือดนะคะตรวจร่างกายแล้วก็เดี๋ยวมีทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจตรวจเอ็กซเรย์เบื้องต้นไปแล้วเดี๋ยวรอผลเลือดก่อนนะคะ
แบบประเมิน OAS เนี่ยค่ะก็คือเป็นแบบประเมินพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงอะค่ะเราจะเอาแบบประเมินนี้มาประเมินพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงของผู้ป่วยที่มีผลต่อตนเองผู้อื่นแล้วก็ทรัพย์สินโดยรอบอะค่ะโดยจะแบ่งเป็น3ภาวะค่ะที่เราต้องให้การช่วยเหลือก็คือ1เป็นภาวะฉุกเฉินนะคะกลุ่มที่2คือกลุ่มที่มีภาวะเร่งด่วนส่วนกลุ่มที่3คือกึ่งเร่งด่วนเราจะประเมินความรุนแรงพวกนี้แล้วนะคะเราจะต้องมีการประเมินพวกใช้สารเสพติดร่วมด้วยค่ะเพื่อจะปรึกษาจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเพื่อจะส่งต่อในตาม service plan อีกรอบหนึ่งนะคะ
เคสนี้หมอสุเมธรับเคสนะคะเดี๋ยวส่งตัวผู้ป่วยไปรักษาต่อที่สุราษฎร์ได้เลยค่ะ
เมื่อผู้ป่วยได้รับการรักษาอาการทางจิตดีขึ้นผู้ป่วยจะเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลยาเสพติดหรือสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประกอบด้วยสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดกองบิน 7 ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 4 ค่ายวิภาวดีรังสิตและกองร้อยอส.จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ 1และเมื่อผู้ป่วยผ่านการบำบัดฟื้นฟูจะได้รับการติดตามอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 5 ปี
ผู้ป่วยที่เป็นจิตเวชณวันนี้นะครับมีมากขึ้นทุกวันการให้ความสำคัญของผู้ป่วยจิตเวชเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากนี้นะครับกระบวนการจัดการกระบวนการคัดกรองกระบวนการสร้างเสริมสุขภาพกระบวนการประเมินอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราค้นหาคนที่มีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นจิตเวชเข้าสู่กระบวนการดูแลไม่ให้ป่วยคนที่ป่วยถ้าเราพบแล้วเราจะดำเนินการที่จะ รักษาตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่องจนหาย อย่าลืมนะครับปัญหาทางจิตปัญหาจิตเวชปัญหาสุขภาพจิตเกิดขึ้นได้กับทุกคนเรียนรู้ที่จะฝึกอารมณ์ฝึกจิตใจที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะเครียดและซึมเศร้าช่วยกันดูแลช่วยกันคัดกรองนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเกิดขึ้นในสุราษฎร์ธานี